Hello everyone. How are you feeling today? This is Science Subject ประถม 3 by Miss Daoporn Sornamarin สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน คุณครูดาวพรนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้คุณครูดาวพรจะมาสอนเรื่องแม่เหล็กนะคะ และสนามแม่เหล็ก นักเรียนรู้จักแม่เหล็กไหมคะ แม่เหล็กมีด้วยกันสองขั้วนะคะ ขั้วเหนือและขั้วใต้นะคะ ไม่ใช่ขั้วทิศเหนือหรือขั้วทิศใต้นะคะ เราอ่านว่าขั้วเหนือหรือขั้วใต้ โดยมีสัญลักษณ์ก็คือตัว N และตัว S นะคะ บทเรียนเรื่องแม่เหล็กนะคะ มีจุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องแม่เหล็กและสนามแม่เหล็กนะคะ 2. เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะ และ 3. เพื่อให้นักเรียนสามารถบอกชนิดของแรงแม่เหล็กได้นะคะ สัญลักษณ์ที่คุณครูจะแนะนำให้นักเรียนรู้จักก็คือ รูปดอกไม้การอ่าน รูปต้นไม้การเขียน รูปสายน้ำการพูด รูปดวงอาทิตย์การใช้สมอง และรูปภูเขาคือการนำเสนอนะคะนักเรียน Before studying for the next lesson ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนต่อไป คุณครูมีข้อแนะนำเพื่อป้องกันตัวเองให้ไกลจากโรคโควิด-19 เมื่ออยู่บ้านนะคะ ห้องน้ำนะคะ แยกของใช้ส่วนตัวอย่าใช้ร่วมกับผู้อื่นนะคะ ห้องอาหารก็คือรับประทานจานใครจานตัวเองนะคะ อย่าไปรวมกับใครนะคะ ห้องนั่งเล่นก็เหมือนกันนะคะ นั่งเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรนะคะ รีโมทถ้าเราจะจับเราควรฉีดสเปรย์เช็ดให้เรียบร้อยนะคะ ถึงจะเป็นบุคคลในบ้านเราก็ควรระวังตัวไว้นะคะ ถ้านักเรียนปฏิบัติได้ดังนี้ นักเรียนก็จะปลอดภัยจากโรคโควิด-19 นะคะ เราไปฝึก conversation กันเลยนะคะ Let's go!
How to protect yourself from COVID-19. 1. Wear a face mask. 2. Wash your hands often. 3. Keep social distancing. 4. Always check body temperature.
5. Wipe your hands with alcohol gel. 6. Eat healthy and cooked food. 7. Do exercise.
Before studying for the next lesson, review lesson. ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามาทบทวนบทเรียนกันก่อนนะคะ โดยการลับสมองนะคะ คุณครูถามแล้วให้นักเรียนตอบนะคะ ข้อที่ 1 ปลายเข็มของเข็มทิศ นักเรียนรู้จักเข็มทิศไหมคะไอ้กลมๆที่หาทิศนะคะ จะชี้ไปทางไหนคะ นะคะ เขียนคำตอบมานะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลและชั้นของตัวเองด้วยนะคะ Have you finished? โอเค number 2 แรงแม่เหล็กเกิดจากอะไรคะ เอ๊ะ ติ๊กตอก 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 เกิดจากอะไรเนาะ โอเค number 3 ถ้าขั้วแม่เหล็กขั้วเดียวกัน เช่นตัว N กับตัว N ตัว S กับตัว S นะคะ เข้าใกล้กันจะเกิดอะไรขึ้น ขอโทษนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น number 4 แรงแม่เหล็กถูกค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวนี่หมายถึงคนประเทศไหน เช่นชาวไทย ชาวจีน ชาว นักวิทยาศาสตร์คนนี้ที่ค้นพบแรงแม่เหล็กเนี่ย เป็นคนประเทศไหนชาติไหนนั่นเองนะคะ โอเค number 5 ผู้ค้นพบแรงแม่เหล็กจากธรรมชาติคือใคร นะคะ Have you finished? โอเค เราไปดูคำเฉลยกันเลย Go over the answer. เรามาเฉลยคำตอบกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ปลายของเข็มทิศจะชี้ไปทางทิศเหนือเสมอนะคะ ข้อที่ 2 แรงแม่เหล็กเกิดจากธรรมชาตินะคะ เกิดมาจากธรรมชาติก่อนเลย แล้วมนุษย์ค่อยมาประดิษฐ์ทีหลัง ข้อที่ 3 ขั้วแม่เหล็กขั้วเดียวกันเข้าใกล้กันจะเกิดแรงผลักนะคะ ผลักออกไปไม่ให้ติดกันนะคะ ข้อที่ 4 แรงแม่เหล็กถูกค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษค่ะ เมืองผู้ดีนะคะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ผู้ค้นพบแรงแม่เหล็กจากธรรมชาติคือไอแซคนิวตันนะคะ ถูกกันไหมคะ แก้ไขนะคะ ถ้าผิดไม่เป็นไร แล้วส่งมานะคะ ทำงานให้สะอาดนะคะนักเรียน This topic is magnet today. บทเรียนในวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องแม่เหล็ก แม่เหล็กคือของแข็งชนิดหนึ่งที่มีคุณสมบัติดูดโลหะบางชนิดได้ ยกเว้น ทองเหลือง ทองแดง เงินนะคะ แม่เหล็กมีรูปร่างหลายแบบนะคะ เป็นแท่ง เป็นเกือกม้านะคะ ขั้วสองขั้ว ขั้วเหนือและขั้วใต้นะคะ มีสัญลักษณ์คือขั้วเหนือคือ N ขั้วใต้คือ S นะคะ แม่เหล็กจะดูดโลหะประเภทเหล็ก นิกเกิลหรืออะไรนะคะ ยกเว้นทองเหลือง ทองเหลืองกระทะทองเหลืองเนี่ยนักเรียนเคยเห็นนะคะ เขาทำขนมหวานเขาจะใช้กระทะทองเหลืองนะคะ ทองแดง ทองแดงจะอยู่ในสายไฟที่เดินอยู่ตามบ้านของเรานั่นแหละค่ะ แล้วก็เงินเหรียญบาทน่ะนักเรียน ถ้านักเรียนเล่นแม่เหล็ก นักเรียนลองเอาเหรียญบาทไปดูสิคะ มันจะไม่ค่อยติด เพราะว่าแม่เหล็กไม่ดูดกับสารที่เป็นเงินนะคะ Let's talk about magnet. เรามาพูดเกี่ยวกับแม่เหล็กและสารแม่เหล็กนะคะ สารแม่เหล็กคือสารที่มีสมบัติถูกแม่เหล็กดูดได้ และมนุษย์สามารถทำให้กลายเป็นแม่เหล็กได้ ได้แก่เหล็ก นักเรียนรู้จักเหล็กใช่ไหมคะ มีทั้งเหล็กเส้นเหล็กแผ่นนะคะ แล้วก็เนี่ยเหล็กกลมๆเขาไว้ทำในงานอุตสาหกรรมต่างๆ นิกเกิล อันนี้นิกเกิลนะคะ โคบอลต์ แมงกานีสนะคะ จะเป็นส่วนผสมนะคะนักเรียน อันนี้คือจะมีสารแม่เหล็กทั้งหมด แม่เหล็กสามารถดูดติดได้ทั้งหมดนะคะ เรามารู้จักคุณสมบัติบางประการของแม่เหล็กกันนะคะ แม่เหล็กจะวางตัวในแนวทิศเหนือและทิศใต้ตลอดนะคะ แม่เหล็กมีสองขั้วคือขั้วเหนือโดยใช้สัญลักษณ์ N ซึ่งย่อมาจาก North ที่แปลว่าเหนือนะคะ และขั้วใต้ใช้สัญลักษณ์ S ย่อมาจากคำว่า South นะคะ ทิศใต้นะคะ แม่เหล็กที่นักเรียนรู้จักจะเป็นแท่งนะคะ จะเห็นอยู่ประจำจะมีสองขั้วนะคะ สีน้ำเงินคือทิศใต้ใช้ตัวย่อคือ S สีแดงคือทิศเหนือใช้ตัวย่อคือ N นะคะ และรูปเกือกม้า นักเรียนคะ ถ้าเอาเชือกผูกกับแท่งแม่เหล็ก แล้วหมุนปล่อยให้มันหยุดเองนะคะ ปลายของทิศเหนือนะคะ ก็คือตัว N ก็จะชี้ไปทางทิศเหนือ และตัว S ก็จะชี้ไปทางทิศใต้นะคะ นักเรียน เรามาดูคุณสมบัติข้อที่ 3 ของแม่เหล็กกันนะคะ ขั้วแม่เหล็กชนิดเดียวกัน ขั้วเหนือกับขั้วเหนือ หรือตัว N กับตัว N นะคะ ขั้วใต้กับขั้วใต้ก็คือตัว S กับตัว S นะคะ เอามาใกล้กันก็จะเกิดแรงผลักกันนะคะ แต่ถ้าขั้วแม่เหล็กต่างชนิดกันก็คือขั้วเหนือและขั้วใต้เข้ามาใกล้กันก็จะเกิดแรงดึงดูดดังภาพนะคะ เห็นไหมคะ ตัว N อักษรตัว N กับตัว N อยู่ใกล้กันก็จะเกิดแรงผลักนะคะ แต่ถ้าตัว N กับตัว S มาอยู่ใกล้กันก็จะเกิดแรงดึงดูดให้มันติดกันนะคะ นักเรียน คุณสมบัติของแม่เหล็กข้อที่ 4 แม่เหล็กจะส่งอำนาจแม่เหล็กออกไปรอบขั้ว แต่บริเวณปลายขั้วของแม่เหล็กจะมีอำนาจสูงสุด ปลายขั้วของแม่เหล็กก็คือปลายขั้วเหนือและปลายขั้วใต้นะคะ จะมีอำนาจสูงสุด แล้วก็จะค่อยบางลงบางลงจนถึงตรงกลางของแท่งแม่เหล็กนะคะ ข้อ 5 อำนาจของแม่เหล็กจะส่งออกไปรอบขั้วแม่เหล็กในลักษณะ 3 มิตินะคะ ก็คือจะพุ่งออกไปเฉพาะช่วงขั้วเหนือและขั้วใต้นะคะ จะมีแรงดึงดูดมากก็จะมารวมกันมาก และกลางๆก็จะมีบ้างเล็กน้อยแต่ไม่เยอะนะคะนักเรียน มาถึงคุณสมบัติของแม่เหล็กข้อสุดท้ายนะคะ สนามแม่เหล็กคือบริเวณรอบๆแท่งแม่เหล็กที่สามารถส่งอำนาจแม่เหล็กไปถึงได้นะคะ อำนาจของแม่เหล็กส่วนมากจะมีแรงสูงสุดอยู่ที่ปลายของขั้วเหนือและขั้วใต้นะคะนักเรียน จากการที่เขาเอาผงตะไบนะคะลองกับแม่เหล็กนะคะ เห็นไหมคะ ผงตะไบ จะมาอยู่บริเวณขั้ว มากกว่าบริเวณอื่นๆ แล้วก็กระจายไปยังกลางแท่งแม่เหล็กนะคะ นักเรียน เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน พอเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับแรงแม่เหล็กและสนามแม่เหล็กกันหรือยังคะ ถ้ายังไม่เข้าใจนะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่อยๆทบทวน เรามาช่วยกันสรุปก่อนดีกว่านะคะ สรุปว่าแรงแม่เหล็กเป็นแรงที่เกิดขึ้นระหว่างแม่เหล็กกับสารแม่เหล็ก หรือแม่เหล็กกับแม่เหล็กด้วยกันนะคะ แม่เหล็กมีสองขั้วคือขั้วเหนือและขั้วใต้ ขั้วแม่เหล็กชนิดเดียวกันจะเกิดแรงผลักกัน ขั้วแม่เหล็กชนิดต่างกันจะเกิดแรงดึงดูดนะคะนักเรียน เมื่อศึกษาทบทวนเรียบร้อยแล้ว เรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่านะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดให้ทำใน Google Form นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมแคปหน้าจอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ให้กับคุณครูประจำชั้นนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ อย่าออกไปตากแดดตากฝนนะคะ อยู่ในบ้านล้างมือบ่อยๆ ดื่มน้ำสะอาดมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See you again. Goodbye.